เดียวนะครับ หรือ one sided limit นะครับ one sided limits คำว่าลิมิตด้านเดียวหมายความว่าอะไรครับ เรามาดูโจทย์ที่เรากำลังจะสนใจครับผม โจทย์นี้ครับ โจทย์มีอยู่ว่า จงหาค่าลิมิตนะครับของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันรากที่สองหรือ square root นะครับของ x ลบสอง ในขณะที่ x นั้นนะครับมีค่าเข้าใกล้ สอง ครับผม ลิมิตกับ square root นะครับจะต้องระมัดระวังนะครับในการทำโจทย์สักเล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลมากหรอกครับ pattern มันค่อนข้างตายตัว อย่างแรกเลยนะครับ คุณห้ามอธิบายเป็นแบบนี้นะครับ เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ขออธิบายความหมายของ square root นิดหนึ่งก่อนก็คือ ในอาณาบริเวณของ square root นะครับ อาณาบริเวณที่ผมว่าก็คือภายใต้หลังคา square root เนี่ยนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามติดลบนะครับ ห้ามติดลบ การอธิบายเป็นศัพท์คณิตศาสตร์นะครับ ว่าห้ามติดลบก็คือห้ามไอเนี่ยนะครับไออาณาบริเวณที่อยู่ภายใน square root เนี่ยน้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่าศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าน้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบทันทีจริงไหมครับ ทีนี้โจทย์ของเรามันเป็นอย่างไรครับ โจทย์ของเรามันคือ square root x ลบสองครับผม square root x ลบสองฉะนั้น โจทย์บอกว่าลิมิตขณะที่ x เข้าใกล้สองนะครับ การพิจารณาลิมิตนะครับ วิธีง่ายเลยก็คือ อย่าไปสนใจ x เท่ากับสองครับ ให้สนใจมากกว่าสองหรือน้อยกว่าสองนะครับ ดังนั้นมันจะตีความหมายออกมาได้เป็นสองแนวทางครับ แบบนี้ครับ ก็คือลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านซ้ายนะครับไอ้ติดเนี่ยเขาเรียกว่าด้านซ้ายนะครับ กับลิมิตเข้าใกล้สองทางด้านขวานะครับ ซ้ายขวาใช้เส้นจำนวนนะครับ เป็นคำอธิบายครับผมแบบนี้ครับนี่ครับเส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนสมมุติว่านี่คือตำแหน่งของสองนะครับ เราจะไม่สนใจสองครับ แต่เราจะสนใจทางซ้ายของสอง ทางซ้ายของสองก็คือทางนี้ นะครับทางซ้ายของสองนะครับ มันก็สอดคล้องกับลิมิต เข้าใกล้สองทางด้านซ้ายนะครับในขณะที่เลยสองไปนะครับคือบริเวณนี้นะครับ เราเรียกว่าสองทางด้านขวาครับ นะครับ เราจะจงใจไม่สนใจสองครับผมนี่ก็แอบเอา อย่างลบลบนะครับนี่นะครับ ใช้ปากกาเป็นสีอื่นได้ไหมอ่าสีแดงเนี่ยคือสองแต่เราไม่สนใจสอง โอเคป่ะ เราสนใจแต่สีดำนะครับ <laughs> ใกล้สองมากๆนะครับ นะ อ่า ทีนี้ อย่างไรล่ะ กับ square root ที่ว่านะครับก็คือ root x ลบสอง การตีความของลิมิต x เข้าใกล้สองนะครับตีได้สองความหมายความหมายไหนเป็นจริงครับความหมายของอันนี้ครับเพราะว่า สองทางด้านขวาก็คือเกินสองไปนิดนึงเช่น สองจุดศูนย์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 หนึ่ง อย่างเงี้ยพอเอามาลบกับสองเนี่ย มันมีค่าไงครับมันมีค่าถึงแม้มันจะใกล้ศูนย์ก็เถอะนะครับ แต่ในขณะที่เอาสองทางด้านซ้ายมือเนี่ย นะครับเอามาใส่ในนี้เนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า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  อย่างเงี้ย พอเอามาลบกับสองแล้วมันติดลบไงมันไม่เป็นจริงดังนั้น ทางซ้ายมือ ของค่าลิมิตดังกล่าวนี้นะครับจะไม่เป็นจริงครับ จะเป็นจริงเฉพาะ ทางขวามือครับผม นะครับเพราะ ทางขวาก็คือมากกว่าสองยังไงลบไปแล้วเกิดปริมาณแน่นอนจริงไหมครับ เมื่อเป็นจริงเรียบร้อยแล้วเราก็อธิบายโครงสร้างของลิมิตตัวนี้ใหม่นะครับคือ ลิมิต ในขณะที่ x เข้าใกล้สองทางด้านขวามือนะครับของฟังก์ชันที่เป็น square root x ลบสองครับ แล้วเราก็พิจารณาการแทนค่าลิมิตไปตามปกติเลยครับ square root กับ square root เถอะ ก็คือ สองลบสองเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ แต่จะต้องอธิบายให้ดีนะครับว่า เป็นจริงเฉพาะทางขวานะครับ นี่แหละครับที่เรียกว่าลิมิตด้านเดียวครับผม ขอบพระคุณมากๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังสนใจ นะครับ ลองหัดทำกันดูครับผม สวัสดีครับ